จัดหางานจังหวัดจันทบุรีนำทีมลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกลุ่มเพ็ญศรีหัตถกรรม ซึ่งเป็นกลุ่มที่นำกกจันทบูรณ์เป็นเอกลักษณ์ของจันทบุรีมาต่อยอดครับ ที่วิสาหกิจชุมชนเพ็ญศรีหัตถกรรมอยู่ที่หมู่ที่ เก้า ตำบลบางกระจะ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีครับ นางสาวอนงนุชมีสิริจัดหางานจังหวัดจันทบุรีนำทีมงานลงพื้นที่ไปพบปะเยี่ยมเยียนกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเป็นกลุ่มที่นำกกจันทบูรณ์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจันทบุรีมาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการนำไปแปรรูปออกแบบด้วยความสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆออกแบบแล้วก็ผลิตตามคำสั่งซื้อจากร้านขายของฝากของที่ระลึกที่พักโรงแรมในจังหวัดจันทบุรีครับ ท่านจัดหางานจังหวัดจันทบุรีบอกว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรีมีภารกิจหลักในการส่งเสริมการมีงานทำให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายให้มีอาชีพมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะแรงงานนอกระบบได้ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการมีงานทำให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยจัดการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพรวมถึงการส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้านซึ่งเป็นการจ้างงานในรูปแบบหนึ่งซึ่งลักษณะและประเภทของงานไม่ใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีการจดทะเบียนผู้รับงานไปทำที่บ้านกับสำนักงานจัดหางานเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งมีความมั่นคงมีงานทำครับ ทางด้านของนางสาวเพ็ญศรีศรีเกตประธานกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเล่าบอกว่าเมื่อก่อนนี้ทอเสื่อกกเองด้วยแต่พอเริ่มมียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นผลิตไม่ทันจึงทำผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวโดยทำเป็นอาชีพหลักนะครับปัจจุบันทางกลุ่มมีสมาชิกห้าคนรายได้ต่อเดือนประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาททุกวันนี้ก็มียอดสั่งทำอยู่ตลอดแทบผลิตไม่ทันทำให้อยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อนหากใครในชุมชนที่มีฝีมือและสนใจก็สามารถมาร่วมเป็นสมาชิกได้โดยจะถือว่าเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมก็แล้วแต่สะดวกนะครับโดยสำหรับเสื่อกกจันทบูรณ์นั้นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่ามีความเหนียวใช้ไปนานๆก็จะไม่เป็นเชื้อรา นอกจากนี้ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ใช้ในชีวิตประจำวันถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีครับ